stream สามวันจะขอคอมเขาเฉยเกินจัดอัพคอมดีลงทุนหน่อย เอ้า อะไรของมึง มึงพูดเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย พี่เขาทักมา อะไรของมึง มึงพูดเรื่องอะไรวะ ไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อยอ่ะ ก็พี่เปาเขาพี่เปาขอให้ทีมงานเขาทักมา อะไรของมึง อย่าไปด่ามันใช่ครับ ตอนนี้สปอนเข้าละ เป็นแบบว่าไม่ underground ละ ต้องพูดดีๆละ กับอนันต์เป็ดสรุปยังไง กับพี่อนันต์เป็ดผมก็คุยในแชทแล้วนะในไอจีแกก็ฟอกับแกก็ตอบผมแล้ว แกบอกว่าเดี๋ยวจัด เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นเกมกันเดี๋ยวอะไรเงี้ย ผมก็บอกแกว่า ตอนแรกผมทักไปว่า เดี๋ยวเล่นเกมกันนะครับ พี่เป็ดผมดูทุกคลิปเลย อ๋อนี่ไงสวัสดีครับพี่ตั้มพี่ เล่นไฟพี่ตั้มบอกเล่น FiveM ให้ดูหน่อย เดี๋ยวพี่ผมรอรอได้คอมก่อนครับอาจารย์
หนึ่งมิล has just tipped สามสิบห้าบาท เอาพวงมาลัยมาขอขมากูนะไอเจน้องรักเดี๋ยวกูจะให้มึงกลับมาเข้าค่ายอื่นกูมึงรีบมาเลยนะน้อง
จริงจังไหมเนี่ยพี่ ไปพัทยาหาแบงค์บาทหน่อยได้ ผมรอเนี่ย ผมรอกล้อง ไอ อาร์ แอล เนี่ย in real life stream เนี่ย เดี๋ยวพาไปทะลงทะเลอะไรไปหมดอ่ะ ผมไม่สนด้วยจะโจทย์จะออฟอะไรใครไม่ชอบหน้าผมไม่อะไรอ่ะ
ผมเห็นคนเม้นว่าพี่ตั้งครรภ์พี่ตั้งครรภ์ได้กี่เดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนครับ เฮ้ย อย่ามั่วซั่วนะ ไม่สนครับ ระวังโดนดักกระทืบนะ ได้หมดเลยครับผม
สี่แบง has just tipped สี่สิบบาทเจน้องรักอัพคอมแล้วมาทำเพลงกับพี่นะรักน้องมากนะพระนครชิดไมจี
ขอบคุณครับ ได้ครับพี่บาสพระนครชิด Big B Big P shit you feel me แชทใครวะ I have ซี พี ยู ไง หนักขวาโอ้ยพวกมึงเนี่ยนะ หนักขวายังไงพิมพ์คนละข้อความเนี่ย
Anonymous has just tipped สามสิบห้าบาท อยากเห็นมาทำเพลงกับยังต้าอีกอาเจเพื่ออ่อน
ยังต้าแม่ง ผมไม่ได้อยากจะด่าน้องมันหรอกนะ แต่แบบตอนแรกก็แบบคุยกับผมดีๆ
Baby T has just tipped สี่สิบบาท รอก่อนนะ เจเก็บตังฟีดได้แล้ว สองพัน ไฟอย่าเพิ่งมอดนะห้าห้า
กดดันเขาเปล่าจีอะไรพี่เขาทักมาเฮ้ย เขาไม่สปอนหรอกกลัว ไอ้เหี้ยมึงจะไม่ให้โอกาสปรับตัวกันเลยหรือไงวะ อะไรวะ ไม่เว้ยก็คือประเด็นน่ะก็คือ ตอนแรกน้องมันก็เป็น เอฟ ซี ผมมาเม้นตั้งแต่ช่วงเพลง I Know ช่วงอะไร
Anonymous has just tipped สามสิบห้าบาท
ช่วง เพลงผู้พันเลยอ่ะก่อนนั้นอีก
สตรีมเมอร์หน้าใหม่ไฟแรงวางตัวในวงการนี้ดีๆนะไอสัตว์
ขอบคุณครับ แล้วคราวนี้แม่ง คราวเนี้ยก็ทำเพลงกับผมมา
เอชเค has just tipped สามสิบห้า บาท ไอ เจ เอ็น ขอแทดเดอร์ผมแค่อยากให้ไอกลับมาเป็นคนดิมฮักไอเสมอไอรัก
ขอบคุณครับ เฮ้ยกูจะได้เล่าไหมเนี่ย ก็คือน้องยังต้าตอนแรกก็ทำเพลงกับผมมาแล้วทำไปประมาณแปดเพลงด้วยกันแล้วตอนแรกเพลงด้วยกันแล้วแล้วพอผมทักไปจะปล่อยปุ๊บผมไม่รู้น้องมันคิดอะไร ทั้งที่ คือ ไม่รู้อ่ะมันอาจจะมองผมหลุดหรืออะไรแต่คือตอนที่ทำเพลงด้วยกันก็คือผมก็หลุดหนักแล้วหลังช่วงโกดโฟหลังมาอีกเป็นปีเลยช่วงอีโมเลิฟอ่ะ แล้วคราวเนี้ยพอจะปล่อยปุ๊บทักไปแม่งไม่ให้ปล่อยผมก็เอ้าไอ้เหี้ยแล้วแต่กันผมก็มีเงินมีอะไรมีตังค์ใช้อยู่แล้วแต่คราวนี้แม่งผมก็ไม่ได้อะไร ก็ปล่อยไปแค่เพลงสองเพลงที่ feat กันผมก็เออไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าเคยร่วมงานกันผมก็ไม่ได้อะไรกับน้องมันคราวนี้ปุ๊บโฟแบงปล่อยเพลง diss ผมแม่งไปเม้นเฉยเลยไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกับผมเลย ไม่ได้คุยอะไรกับกูเลยอยู่ดีไปเม้นเฉยเลยแต่คือน้องมันแบบว่าน้องมันก็เป็นแบบ มันอยู่แบบว่า อยู่ใต้แบบว่า จะเรียกว่าค่ายก็ไม่ใช่แต่ distribution อะ
ทูซิกมา has just tipped สามสิบห้า
อยู่ division ด้วยกันไงผมก็แบบไม่อยากอะไรกับน้องมันมากจริงๆอะเหมือนที่ผมด่าไอ้เคอะผมจะลงด่ายังต้าอย่างนั้นเลยก็ได้นะเว้ย ผมไม่รู้ล่ะใครจะมองหลุดหรืออะไรไหมแต่คือไอ้เหี้ยถ้ามึง fake ใส่กูกูใส่ยับหมดอะ แต่คือแบบ น้องมัน ไม่ต้องไปด่ายังต้าไม่ต้องไปด่าน้องมากหรอกนะแต่แค่ผมบอกให้รู้ไว้ว่า นั่นแหละ คนที่เราคิดว่าแม่งเอาเราแม่งอะไรอย่างงี้ อาจจะไม่ต้องคิดว่าถึงขั้นเอาเราก็ได้แต่แค่เราคิดว่าเอออย่างน้อยเราไม่ทำอะไรให้เขาเขาคงไม่มาแบบว่าไม่ทำอะไรให้เราไม่พูดไม่ดีให้เราหรอกมั้งอะไรอย่างงี้แต่แม่งไม่ใช่เว้ยกูไม่ทำอะไรให้มึงมึงก็ยังไปเข้าข้างฝั่งที่ด่ากูเลย
หลัดเย็ดเย็ดซอไฟ has just tipped สามสิบห้า บาท ยามหมดก็ย่ำยียามมีก็เล่นยา
เอาไปบริเล่นยาครับมีเงินผมก็เก็บแล้วเนาะแฟนคลับอุตส่าห์ donate ให้มาโหผมไม่กล้าไป คุณเชื่อไหม ถ้าเป็น ถ้า ถ้าเงินที่มันเข้ามาเยอะขนาดนี้เป็นเงินจากเพลงทั้งหมดที่ผมหามาด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ใช่คน donate อะผมเล่นแบบเมื่อก่อนแล้ว เงินสตรีมมิ่งเข้าเป็นแสนผมก็เล่นกูไม่สนนะเงินกูเงี้ยความคิดแบบตอนผมคิดนะ คิดว่าแบบกูหาแต่คราวนี้แม่งเป็นเงินแฟนคลับไงผมไม่ไม่เล่นผมไม่แล้วก็ผมก็ไม่ใช้อะไรที่แม่ง ที่แม่งแบบไร้สาระ ถ้าเจดีขึ้นก็อยากดีด้วยครับผมไม่ได้คือผมอ่ะไม่ได้โกรธที่ใครไม่เอาผมเลยตอนที่ตอนที่ผมหลุดตอนที่อะไรอ่ะแต่หมายถึงว่าคือบางคนคือกูไม่ได้ทำอะไรให้มึงเลยอยู่ดีมึงเห็นว่ากระแสแบบว่าเขาแม่งมาแรงเขาดีกูแล้วไม่มีใครเอากูอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยกูเกาะเขาดีกว่า เขาแม่งมาแรงว่ะฝั่งนี้พวกเยอะว่ะฝั่งนี้มีแต่คนดังว่ะไอ้เหี้ยนั่นตัวคนเดียวเลยแม่งก็จมละแม่งคิดอย่างนี้ไงดูตอนนี้ดิไอ้เหี้ย กูรวยกว่าพวกแม่งอีกไอ้สัตว์พูดจริงๆกูไม่ได้อะไรเยอะนะผมไม่ได้หมายถึงผมรวยกว่าพี่โฟแบงกับพี่วันมิวนะแต่ตัวอื่นอะที่แม่ง ไอ้เหี้ยริ้วล้ออะแม่งก่ออะไม่พูดเยอะรู้กันอยู่จริงๆ
สิบเอ็กแฮม has just tipped สี่สิบ บาท และได้ทะเลาะกับ เอ พี เฟรดด้าไหม มันไม่แชร์เพลง feat ด้วยกันเลยเห็นเหน็บในเพลงไปขึ้นคอนกับไอบังอี
หนักเลยครับเอเฟด้า หนัก ผมไม่พูดเยอะผมรวยกว่าเอเฟด้าเยอะครับแค่นั้นแหละตอนแรกยังมาเล่นกับผมยังปกติอยู่เลยคราวนี้พอไปอยู่กับพอไปอยู่กับเขา
เน่วัดดาว has just tipped ห้าสิบบาทเรื่องพวกเองนี่สุดกว่า
ไม่แชร์เพลงเฉย พอไปอยู่ค่ายกับเขาสวิตช์ใส่ผมเฉยมีการผมพิมพ์ไปถามเลยนะว่าเพลงเพลงอันนี้มึงแซะกูเปล่านี่นั่น แม่งบอกว่าแม่งบอกไม่ได้แซะเพลงอัดนานแล้วเออผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วแม่งบอกว่า กู กูมีแบบว่ามันบอกแต่มันพิมพ์ว่าแบบกูที่กูไม่เคมมึงกูไม่ได้เกลียดมึงไม่ได้อะไรอ้าว
ชาตรีซิตี้ออตทง has just tipped สามสิบห้า บาทผมบอสชาตรีจากวันลุมพินีอยากสปอนเซอร์ยังเจแต่เจต้องต่อยกับรถถังสามนาทีสามยกได้ไหม
แล้ว ปล่อยเพลงด้วยกันแล้วมึงไม่แชร์นี่คืออะไรวะ มันไม่ใช่แค่เพลงกูนะเว้ยมันเพลง beat ซิกกี้ด้วยนะเว้ยมันอัลบั้มกูกับซิกกี้นะเว้ยไม่ใช่แค่เพลงกูนะเว้ยแล้วแม่งบอกแม่งบอกว่ากูไม่เคม กูไม่เคมมึงแต่แต่กูก็ไม่ได้เกลียดเลยมึงนะเพื่อนด้วยนั่นไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวไอ้สัตว์แค่แชร์เพลงมึงจะตายเหรอ ไอ้สัตว์ รั่วแล้วตอนทำเพลงฆ่าศัตรูกูก็ออกให้ไอ้เหี้ยมาขอค่า feat กูทีหลังอีกตอนเพลงปล่อยไปแล้วไอ้เหี้ยรั่ว มึงจะมึงจะแบบอยากแตกกับกูกูไม่ได้ว่าเลยแต่ทำเป็นพิมพ์ว่า
โฟฟาน has just tipped สามสิบห้าบาทเปิดเพลงผู้พันทีจาย
ทำเป็นพิมพ์ว่ากูไม่เคลมมึงไม่เคลมอะไรเคลมเหี้ยอะไรกูอยากให้มึงเคลมมากมั้งไอสัตว์มึงดังมาจากไหนเนี่ยมึงรวยมาจากไหนเนี่ยไม่ได้ดังไม่ได้รวยไม่ได้หล่อเหี้ยอะไรเลยไอสัตว์จริงๆถ้ากูเปิดที่มึงก๊อปเมโลดี้เขามามึงจะซวยเอานะไอ้เหี้ย หยอกหยอกหยอก ต้าเวสเลียวกับเองสุดละเจจริงครับ พี่ต้าเวสแม่งพี่ต้าเวสแม่งเลียวสุดละผมพูดจริงเลยพี่ต้าเวสเลียวสุดละจริงๆเลย เอาแต่ปัจจุบันพอชัวร์ครับ ถ้าสังเกตนะผมจะเล่นเพื่อนผมมีไม่เยอะหรอกแต่ผมเล่นแต่กับคนที่เอาผมตอนที่ คือตอนผมหลุดใครใครไม่เอาผมผมไม่โกรธเลยเว้ย แต่ตอนผมขึ้นอ่ะผมเอาแค่คนที่เอาผมไงเขาจะ โฟกัส stream ก็นี่แหละก็ผมก็เล่าเรื่องก็เล่าเหตุการณ์ชีวิต ก็คนมันแตกกันไปแล้วเนาะยังไงไอ้เหี้ยคือจะให้ผมไปเอาคนที่ทิ้งผมไปตอนผมแย่อ่ะ กูไม่เอามึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูมีตังค์เยอะกว่ามึงด้วยกูไม่เอามึงอยู่แล้ว กูไม่จำเป็นต้องพึ่งมึงไม่ต้องอะไรเลย เข้าใจนะเฟดด้าเพื่อนมึงก็เพื่อนกูแหละไอ้เหี้ยแต่ที่มึงทำแม่ง That's some lame shit right there, boy. Come on. And you know that too. You know that shit. You know that shit in your heart, boy. Deep down your heart, you know that shit lame as hell. You switched up on me, boy. Come on. สเน็กอยู่ไหนได้คุยกันบอกผมทักไปหา ผมชวนมันมา stream ด้วย ผมบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวกูให้ตังค์กูแบ่งตังค์เนี่ย
ซินแฮสจัสทิเป้สามสิบห้าบาท เฟรดากอบแจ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 
ผมไม่ได้พูดนะ ผมทักไปชวนสนิทด้วยผมบอกเดี๋ยวผมเดี๋ยวแบ่งเงินให้เนี่ย วิธีหาเงินง่ายสุดแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ตอนนี้มันทำอะไรอยู่มันเรียนหรือว่าอะไรยังไง แต่คือไอ้เหี้ยคือมึงไม่ตอบกูเลยอ่ะนี่คือกูเอาเงินมาให้เลยเนี่ย แค่มานั่งคุยกับผมเนี่ย ผมให้เงินเลยเพราะแม่งเพื่อนรัก เพื่อนรักผมที่สุดเลยเริ่มมาด้วยกัน แล้วตอนที่ผมตอนพวกเอเอ็กโอมดาชียังโลอะไรแม่งมาดิสผมอะไรไอ้นอยสเน็กมันก็ไม่ได้เอาด้วย ผมก็อยากไปชวนมันมาแต่แม่งเงียบเลยอ่ะมันไม่ตอบผมเลยเว้ยทุกคน แล้วมันไม่อัพ story มากี่เดือนแล้วไม่รู้เนี่ย เอาสเน็กมาจานที่จากคนนี้ผมเอาอยู่แล้ว day one ผมเพื่อน day one ผม ไปหาเลยจาน ไปหามันอยู่บ้านเลยเปล่าทุกคน ไปหาสเน็กอยู่บ้านเลยเปล่า ดาชีไปไหน ดาชีไม่ต้องพูดถึงครับ หนู แรดโนแบบ แม่งแรดไอสัตว์ เพื่อนเฮียอะไรไอสัตว์ แตกกันไปแม่งไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำอยู่ดีเห็นโฟแบงดิสกูอยากมาดิสด้วยเฉย พี่เจขับรถทรงเชงให้ดูหน่อย มีอยู่นะ มีอยู่บ้านคันหนึ่งนะ